การลงบันได เป็นบันไดที่สวยงาม
มอไซค์
มาก
มอไซค์
เงิน นี่คือเงินนะครับ เป็นตู้เซฟเลย ดูสิ เป็นปึกๆเลย
นี่เขียนไว้ ตู้เซฟของกองบัญชาการญี่ปุ่นในสงครามโลก
โอ้โห ญี่ปุ่นขนเงินมา ทำสงครามโลกได้เยอะเพียงนี้
มอไซค์
ดูสิคะ
ว่ามอไซค์สองอันเลย
โอ
เออมันจะแต่
้ แล้วเขาเอามาซื้ออะไรคะประเทศไทยเขาเราไม่ได้ใช้แบงค์นี้
จะเป็นนี่ นี่มันสีใหม่เลย
โอ้สุดยอด แล้วนี่เป็นพิพิธภัณฑ์ของรถมอเตอร์ไซค์เก่ากึกกึกเก่า
โอ้โหเท่อะเนี่ย
ดึกดำบรรพ์นะ อย่างเทพอ่ะ ดูสิ
เท่
โอ้โห
เท่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะเนาะเจเนาะ
รีวิวแต่ละคันได้เลยนะคะที่จริงเนี่ย
พี่เจขับได้เลยเนี่ยเนี่ย
จากัวหรือเปล่าน่ะ เห็นตัวจากัว
นี่เนี่ยมันนี่ขึ้นรถเลยเป็นนี่
ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เห็นว่าจากัว
เจ พี่เจสนุกมาดิ
คือไม่รู้ยี่ห้อ
ดูสิ ดูรถสิมันมีคน
โอ้
เดี๋ยวนี่
ขับ
มีทั้งจักรยาน
เกมเข้าเลยป่ะ
มีทั้งมอเตอร์ไซค์
ทุกคนดูสิ
นี่ที่เราเห็นบ่อยๆ คือตัวนี้เลยรถมอเตอร์ไซค์หลากหลายชนิดของกองทัพญี่ปุ่นนะ
รถพ่วงไงลูก
นี่เป็นรถพ่วงที่เราเห็นบ่อยๆใน
นี่เหมือนรถไต่ถังไหมคะเนี่ย
ในหนังนะคะ นี่ก็เป็นจักรยานนะคะ
พี่เจ
Tammadoo Channel เคยมี เคยมีที่บ้านตอนเด็กๆ
พี่เจครับ
แบบนี้
อันนี้เหมือนมอไซค์รถไต่ถังไหม
แบบนี้ เคยมีแบบนี้ค่ะ
อันนี้เหมือนรถไต่ถังไหม
เหมือนรถไต่ทางไหมโอ้ มีเก้าอี้ตัดผมด้วย
เหมือนแต่
อืม ไปตรงนี้อีก
มีเสื้อ โอ้ เดี๋ยวนะ ไซส์รองเท้าทำไมมันใหญ่จังเลย
นี่
ไซส์ห้าสิบนะละมั้งไซส์นี้แม่ว่า
ดูสิ เจดูสิไม่เจนี่ดู
โอ้ ถังน้ำมันของเครื่องบินรบ นี่คือถังน้ำมัน
ใหญ่ไหม
โอ้นี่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  นี่เป็นที่ยิงปืนปุ๊ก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 หรือเปล่าหรือไม่ใช่
ใช่เลย
นี่เราก็มั่ว
เหมือนเครื่องรีดเลย
อ่ะจริงเหรอ
รีดอะไรสักอย่าง
จริงเหรอ มันคือเครื่องอะไรคะเนี่ย
ไม่ มันเป็นเครื่อง
ใครรู้ก็
มีเหยียบ
เครื่องหมุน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 
อ่ะมันมีเขียนไหม
ตึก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 
มันไม่มีบอกนะคะว่ามันคือเครื่องอะไร
ตึกตึกตึก
ไป ตรงนี้ต่อ
แต่
หมวกเห็นหมวก
แต่มันอยู่ข้างๆเครื่องอันนี้
หมวกเหล็ก
นี่หมวกทหารเหรอ
เครื่องพิมพ์
หมวกทหารเหรอ
ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ
หมวกทหารเหรอ
ลำเลียง
เรือ
ทางนี้เหรอทางนี้
เฉลยศึกสงครามโลกที่เป็นไข้ป่ามาลาเรียไปสู่โรงพยาบาลสนามที่เขาปูนกาญจนบุรีนะคะ
ตรงนี้ตรงนี้ลูก ตรงนี้ ไปตรงนี้ลูกเอ๊ะ
นี่
ยางแตก
เชื้อโรคยังอยู่ไหมเนี่ย
เก่ามากแล้ว
ไข้มาลาเรีย นี่คือสมอเรือ โอ้โหนี่สมอเรือนะคะ
ใช่ใช่ขึ้นลูก เก่ามากเลยตรงนี้
ใหญ่มากเท่าเสาเลย
เอ้ยทำไม
โอ้ยมันไม่ใช่
โซ่ด้วยสิคะ ดูโซ่สิ
เก่ามากไหม
<laughs> มันใหญ่มาก นี่คือโซ่ของสมอเรือนะคะ
มันเหมือนใหม่เลยอะยางแตกด้วย
แล้วใครมาเขียนชื่อว่าเจสัน
เฮ้
ยางแตกยางแตก
มีเครื่องทำฟันตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองดูพี่เจ
ไหน
โอ้นี่เป็นรถ
ทำฟันที่พ่อเคย มาเพื่อน
เออ
นี่ไงที่นั่งรถอะเมื่อกี้ลงเนี่ย
มีเครื่องทำฟันตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แท้จริงองค์การแพทย์เราก็เจริญก้าวหน้าไปตั้งสมัยก่อนแล้วเนี่ย
เจ๊ดู
ดูสิคะ ซึ่งรูปแบบมันก็ไม่ได้ต่างกับปัจจุบันมาก
นี่
คือมันคงเนี่ยมีที่บ้วนปากด้วย
มันเตรียมรถพ่อมาเนี่ย
เห็นไหมคะที่บ้วนปากสีขาวๆ นี่ลักษณะการนั่งของรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง โอ้คันใหญ่เลยตัวเนี้ย
นี่หรอก
นะคะ
มีกรงทำฟันอ๋อนี่คือรถคุก
ที่ใช้รถตู้ตู้รถ ตู้รถไฟ ตู้รถไฟตีด้วยไม้ ในการทำเป็นคุกนะคะ Channel ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้พามาชมพิพิธภัณฑ์สงครามโลกครั้งที่สอง เป็นอะไรที่ น่าดูค่ะ พูดเลยว่าท่านผู้ชมควรมาที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นอย่างมากนะคะ ท่านจะได้รู้ว่าสิ่งของสมัยก่อนๆนี้มันดูดีขนาดไหนนะคะ Tammadoo Channel ขอสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย